อ่ะ
บอกให้แอดมินจับยังวะ ให้แอดมินน้อยจับยังวะ
คุณ ตุ๊กกี้
โอ้ย
กี้ตุ๊กกี้
ชาวบ้านบอก หลอกรางวัลได้นี่เพิ่นว่า
ทำไมมันถึงไม่ออก ขอปู่ไว้แล้ว
ให้ใครจับไว้เนี่ยมันหยังจะมาเจ้า
ขอปู่ไว้แล้วเสื้อหนึ่งตัวนะครับ
เด้อ
ไม่น่าจะไม่น่าจะใช่ตู้เย็นอุ้ย
คอยคอยที่จับคนสุดท้ายเด้อคอยที่ได้บ่ตู้เย็นเนี่ย
สี่ หนึ่ง
ตู้เย็นสีหนึ่งเอ๊ะ โอ้ย
สี่หนึ่งสี่หนึ่งครับ
คนที่แบกตู้เย็นมาจะใส่มาแม่มาแบกเขาเด้อแม่ อ้าว เพิ่มอีกหนึ่งพันพี่
นะครับมอบให้อีกหนึ่งพัน
บาท ซื้อมาเองพี่น้องเอ้ยตู้เย็นกันเนาะ แถมหนึ่งกำไรไปอีกพันหนึ่งนะ โอ้ยเนาะ พ่อแม่นสุเจ้าติดรีโมทไว้บ่
ท่านต่อไปท่านต่อไป ท่านต่อไป ท่าน
ตู้เย็นอันนี้ของของนางมารร้ายนะจ๊ะ
ท่านต่อไปครับทางนี้ครับท่านต่อไปอยู่ทางนี้
อ่ะ เป็นรางวัลของนางมารร้ายนะครับตู้เย็น
ท่านต่อไปอยู่ทางนี้
อ่า
นางมารร้ายนะฮะผ่านช่องชิโกมานะฮะ แล้วคุณตุ๊กกี้ก็จับได้ตู้เย็นนะฮะโอ
ป้าแตนครับท่านต่อไป้ ท่านต่อไปอยู่ทางนี้ครับเบอร์สี่สี่ครับ เบอร์สี่สี่
ไว้นะท่องไว้แต่แรกแล้ว
เบอร์สี่สี่ใช่ไหม
โตชีบาโตชีบาโตชีบา ไว้ในสีได้โตชีบานั่น
ลุ้นลุ้นครับ สี่
ฮัน
มีครับ ว่า สองเก้า เก้า
โอ้ย
สองหกสองหกไม่ใช่สองเก้าสองหก สองหกนะ
พรุ่งนี้เราเจอกันที่หน้าอำเภอเนาะ
เอาฝากไว้หน่อย ป้าแตน เอามาเอามานี่เอามานี่อย่าเล็กของนะถ้าป้าแตนได้ตู้เย็นเป็นโมฆะนะครับ
เอ้าเมื่อกี้ของใครอ่ะ อ๋อของพี่อ่ะสองหก โอ้ยโมฆะไม่ได้นะปีที่แล้วโมฆะไปแล้วปีนี้ไม่เอานะปู่นะ ถ้าได้ก็ต้องเป็นเอกฉันท์นะครับ
จะไม่ขนาดนั้นหรอกครับ ผมจะไม่พุทธขนาด
เฮ้ยสี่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 ยูวิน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 
เลขท้ายสี่
ลุงเต่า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 ยุพินลุงเต่าลุงวินลุงเต่า
สี่สี่
ของคุณยุพินลุงเต่านะฮะป้ายุพินกับลุงเต่านะเสียบอยเป็นคนขนมานะฮะ ป้าแตนจับได้นะฮะ
อ่ะ นะครับท่านต่อไป ลุงพลลุงพลไปจับรางวัลก่อนครับ เครื่องซักผ้าอย่าเอาอีกนะเครื่องซักผ้าอย่าเอาอีกนะ นะครับ ให้คนอื่นเขาบ้าง จับครับให้ลุงจับ เปิด ว่าง ว่าง อ่ะท่านต่อไป
ลุงได้เสื้อนะฮะ
แม่อาชิ
อ๋อเมื่อกี้บอกว่าขอนะปู่ตู้เย็นจะได้ตู้เย็นให้ลุงชัยไปอยู่ที่หอพักโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
ครับ แม่อาชิ อาชิมา
นี่อันนี้ใครเนี่ย
มามาล้วงเอง
โอ้ยหกสิบสองเนาะพี่น้องเอ้ย ตายถือวัดทุกอย่างสุดท้ายมันได้ว่างนี่แม่